งวดนี้ ผู้ใดซื้อเลขบ่มีศูนย์บ่ได้เงิน
คร
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีคร
ลุงัต้อย
บ
ลุงต้อยสุดโล
ลุงต้อย
ของแอดประวัติ
นึกว่าแต่สิบ่มา
อืม
โอ้มาแม่มาคือ
อืม
นึกว่าสิบ่มา
เก่าตัว
วันนี
ว่าซั่น้
มาลุกใหม่ใส่แว่นเลยโอ
มาแบบ
วัน้นี้บ่ได้เจ็บตาแล้วเสด็จ
บ่
โอ้เจ็บตา
เจ็บตา
อืม
ฝันว่าเพิ่นเอาไข่มาให้สองหน่วยคนมาสองคน
อืม
มาหาสองคน
ตัวหน้าโคสเวลเพิ่นมากับคนหนึ่งกับหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
จำได้จำได้
ครับ
เพิ่นมากับพระ
มากับพระ
องค์โต
มากับพระองค์เทาๆ มาสองคน
มาสองคนคนหนึ่งเพิ่นถือไข่มา
ครับ
เพิ่นกระดาษของไข่มันนะกระดาษของไข่กระดาษของไข่
อ๋อกระดาษห่อไข่
คนหนึ่งให้สามหน่วยคนหนึ่งให้สองหน่วย
ครับผม อีกคนให้สามอีกคนให้สอง
แต่ต้องเขียนมาในกระดาษทุกคน
เขียนเลขมาในกระดาษด้วย เป็นเลขตัวอะไรเนาะ
เลขที่หก
หืม
เลขอะไรนะ
เลขที่หก
อะไร66นะ
46
โอ้
อู้46 อ๋อ
46
อ๋อผมได้ยินว่าเลขที่หก
46
เนอะ
นั่นแหละผมก็เลยถามไง
ตอนแรกได้ยินว่าเลขที่หก
อืม
เลขที่หก
46 46ใช่ไหม
46
ทั้งสองคนแต่
อ๋อ
เขียนคือกัน
เขียนบ่คือกัน
แต่เขียนคือกัน
เขียนคือกัน
สองคนเนี่ยที่เอามาให้เขียนเหมือนกันเลย
เอามาแต่ว่าใครเพิ่นให้สองหน่วยเพิ่นให้สามหน่วย
อ๋อ
อืมแต่ไง
อีกคนให้สองอีกคนให้สามแต่กระดาษที่ห่อมาคือใช้กระดาษห่อไข่
กระดาษของใครเขียน46
อืม
แล้วเขียน 46ทั้งสองห่อ
ทั้งสองคน
ทั้งสองคน
ทั้งสองห่อสองคน
เขียนมาเลขตัวเดียวกันคือ46
อันนี้ที่ว่าสองคนนี่เป็นพระองค์หนึ่งใช่ไหม
นะ ตัวหนึ่งเป็นพระ
คนหนึ่งเป็นพระ
คนหนึ่งเป็นโยมคนหนึ่งเป็นพระ
คนหนึ่งเป็นโยมคนหนึ่งเป็นพระ
อืม
เป็นมาให้เป็นว่าเอาไปแก้ขัดนะไปแก้เอง
พระนี่ถือไข่มากี่หน่วยนะ
กิน พระถือไข่มาสองหน่วย
พระถือมาสองโยมถือมาสาม
น่
เนาะ
พระถือมาสองโยมถือมาสาม
จำได้
ตีเป็นไร
แต่ในห่อมันจะมีกระดาษนะเอากระดาษห่อไข่
กระดาษของใครเป็นมา
พอแกะกระดาษออกมา
แกะกระดาษมาเป็น
ก็เห็นเลข
46
46นะครับพี่น้อง
ตัวเดียวเลยครับ
พิมพ์เลย
ตัวเดียววัดใจไปเลย
พิมพ์เลย 46
นะ
ลุงต้อยก็เลยชอบ46ก่อนใช่ไหม
ก็เป็นมาหันตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
อะไรนะ
เป็นมาหันตัวนี้กับตัวนี้
ให้ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก่อนอ่ะทีนี้
แต่ว่าแต่เฮาเตะก็พันนะ
ครับ
อืม
ใครสองหน่วยแค่02เขาเตะ02
อืม
02 ด้วย
อืม
แค่0 0แค่สองหน่วยก็เตะ02แค่สามหน่วยก็เตะ03นะ
อืม
02ด้วย03ด้วย
ใครสองหน่วยเฮาเตะ
ครับ ครับผม
เลขเตะ02
ครับ
แค่สามหน่วยเขาเตะ03 นะ
อ๋อ
02ด้วย03ด้วย
เขียนเลยเนาะ
นะ ครับผม
เขียนเลยเขียนเลย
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 แล้วมีอะไรอีกไหมลุงใจลุงใจ
บัดนี้ บัดนี้เด้อเด้อเด้อ
<laughs> ลุงใจลุงต้อย
อืม
บัดนี้เด้อ
ทำ
โอ้ย
มา
ตายตาย
วันสิโทรหาอาจารย์นะ
ครับ
มันขวัญ
วันที่โทรหาแอดแคทเมื่อ3-4 วันที่แล้ว
สามสี่เมื่อ
ครับ3-4 มือแล้วโทรหาฝัน
ฝัน ว่าของน้องนางว่านางเอาเป็นเท่านางเดินเดินน่ะไก่ตีกันนุนไก่ตีกันแลนมาน่ะตีกันอะไรตีกันมาน่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตีกันไก่ตีกันมาสามตัว
คือเดินมีไก่ตีกัน
ดูหน่อยฮะ
ตีกันด้วยกันสามตัวเดินในระแวกบ้านของตัวเองนี่แหละ
ตีกันสามตัวตีกันจนตาย
ตีกันจน
อืม
จน
ตาย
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 ครับผมเอา
ครับ
ตายทั้งสามเนี่ย
ไก่สามตัวตีกันจนตาย
ก็30อีกเนาะ
อ้าว
แม่นบอลุงต้อย
ตายทั้งสามตัว
ครับผม
ส่วนของในที่ไก่
ครับ
ไก่ก็แค่เก้า
อ๋อไก่เก้า
อืม
ตายแค่ศูนย์
ตายศูนย์
ไก่กับศูนย์90อีก
903
903
นี่ ได้สามตัวระบาด
903 เอาสามตัวแล้วบัดนี้บัดนี้มาแล้วสามตัวได้แล้ว 903
903 เขียนเลย
ไผว่าบ่มีศูนย์
เออ
เลขงวดนี้เขาว่าบ่มีศูนย์ก็มีเด้
คน
นี่บอกแค่ว่ามีศูนย์แต่เด็ดขาด
ฮะ
แต่ลุงต้อยจังใดก็มีศูนย์เด็ดขาด
มีศูนย์เด็ดขาดเมื่อคืนก็โชว์เด็ดขาดพ้นมาห้องหมอเพื่อน
ผู้ใด
อืม
ครับโอ้หอบเงินเลย
บอก เพิ่นมาบอกเพื่อนเลยเพื่อน
อืม
อ๋อเมื่อคืน
สิแจ้งแล้วสิแจ้งแล้วแต่บ่เห็นคนเลย
ครับ ครับ
เห็นแต่เสียง
ครับ
เป็นเสียงผู้ชาย
เป็นเสียงผู้ชาย
เพิ่นว่ามึงไปซื้อเลขบ่ทำ
อ๋อไปซื้อเลขบอแบบ
ไปซื้อเลขหรือบ่
ครับผม
อืม
ผมก็เลยตอบไปผมว่าถูกตัวสิตัวก็กูบอกมึงเด้กูเห็นมึงเด้
ครับ
อัน03
03ตัวเดียวเลย
03
มันบอกไปซื้อ03
ให้เป็น
มันบอกบ่มันบอกซื้อ3เด้อมันบอกซื้อ30
อ๋อ
ซื้อกลับมันเด้อผม
ครับผม
ซื้อบนเด้อผม
ครับผม
ซื้อซึ่งซึ่งมาซื้อซึ่งซึ่ง
ซื้อเส้นเส้น
ซื้อซึ่งซึ่ง
สื่อทั้งเทิง
สื่อทางเทิง
อ๋อซื้อทางเทิงทางบนข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบนเทิงน่ะแปลว่าบน
ทางเทิงทางเทิงข้างบน
ทั้ง นางมันตกตัวสองเป็นมา
03เนาะ
ไปซื้อเด้อซื้อซึ่งซึ่งเด้อ
ครับ
30มันบอกจังซี่
ครับ
ไปซื้อเด้อซื้อ30บอกจังซี่
ครับ อืม
เอ้า
ก็แค่นี้เนาะก็ล่าสุดมีแค่นี้สรุปเลขทั้งหมด
ในสุด มันนอนนอน
ลุงต้อย
พิมพ์แล้ว
ที่ลุง
ขอเลขขยันหน่อย ไม่เคยได้ให้เลขขยันสักครั้งเลย
เออ เลขวิ่งน่ะ
เซเว่นเซเว่นเซเว่นศูนย์ครับ
สายวิ่ง ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ครับ
ศูนย์ตัวเดียว
เขา
ศูนย์ตัวเดียว
ว่าไม่มีศูนย์จะทำไงให้วิ่งศูนย์อยู่บ่
เอา
เด็กวิ่งศูนย์ตัวเดียว
เลขวิ่งศูนย์ตัวเดียว
เลขวิ่งยังลุงต้อ
ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
มั่นใจขนาดนั้นใช่ไหมศูนย์นี่
มันใจฮะ
ยังไงก็มา
ศูนย์ตัวเดียว
ยังไงก็มี
ไม่มาบนก็มาล่างบอก
พอ มันมาจะมาสวนตึกรางสมุนกันเลยถัดมา เลขเออเพื่อนเด้อ
ครับ
จำได้แล้ว
ครับ
เพื่อนของตัวสามมันดู สามมันว่าโฟ
อืม
เลขสามตัวเลขตัวไหนกันว่าเลขตัวนี้เลขบน
อืม
สามตัวได้ตัวใดเพิ่นก็เลยบอกเลขบน
เพิ่นก็เลยบอก203
203
มีศูนย์อีกแล้ว
ตัวนี้
อืม
อยู่นี่เบิด
พ่อใหญ่ใจบ่พ่อใหญ่ใจบ่ว่าศูนย์บ่มาเด้
เลขมันก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเนาะลุงใจเนาะที่ว่าบอกผมมาเมื่อกี้เนาะ
ศูนย์
ลุงใจเนาะ
ก็
ศูนย์กองโจโก้นี่
ลุงใจว่าไม่มี
ของลุงของลุงต้อยศูนย์กองโจโก้
ไม่ใช่ ต้อย
เออ
แม่ลุงต้อยเนาะ
ข้านบ่
เลขที่ลุงต้อยบอกมาก็จะมี
ศูนย์
46
อืม
สี่หกวันสี่เก้านั่นนะครับ
อ๋อใส่0 49น้ำ
สี่เก้านะครับพอผม
49โอ้
เอาใส่49เพิ่มนะ
มัน
ลุงใจอยู่มือ
อันนี้ลุงต้อย
ต้อยนะ
พอไปใส่เลข
บอกอีหยังเนาะบนอย่าง
ศูนย์ บ่ได้เงินทุกคนเคย
เอา
เออบอกดังๆมาก่อนนะ
ตัวเลขผมศูนย์บ่ได้เงิน
ซื้อเลขบ่มีศูนย์บ่ได้เงิน
งวดนี้อาจจะมาต้องบนตั้งล่างเลยเพราะว่าเขาซื้อเขา
เอามือออก
เดี๋ยวเอามือบังตัวเลขลุงต้อย
เขาซื้อ02ดูล่าง
จำกัน
ซื้อ03
46 49
อืม
02 03 903 วิ่งศูนย์ มือแกบังเด้อตัวหนึง
มือแกบัง49อยู่
ครับโอเค
49
เออ49เด้อ49
ครับมือแกไม่ค่อยแข็งแรง
วิ่งศูนย์
แต่คำถามข่อยว่าระวังที่หกกับที่เก้าน้ำมันนี่ก็จะมาที่เก้า
อืม
ครับผม
อ่ะลุงต่อยฟันธงให้แล้วลุงต่อยฟันธงให้แล้ว
อืม
ซื้อไปซื้อบ่ติดศูนย์บ่ได้เงิน
แต่ว่าเลขบนเนอเราเน้นเลขบนเลยเราบอกได้เลยเราบอกไปซื้อบนเนอเราบอกไปซื้อเต็งซึ่งเราบอกไปซื้อเต็งซึ่ง
อืม
เน้นบน
นั่นบน
เน้นบนเน้นบน
อ่ะพอแล้วครับ
ขอบคุณลุงต้อย
ขอบคุณลุงต้อยมากครับ
ขอบคุณครับลุงต้อย
ต้องค่อยๆคิด นะครับต้องขอขอบคุณลุงต้อยนะที่มาเล่าถึงความฝันถึงด้วยกันสามตอนสามครั้ง
เคยฝันพอดีมาพอดีเลย
ฝันเมื่อคืนฝันดีวันนี้พวกเขาก็มาทันที
ฝันสดๆ ร้อนๆ
บ่ถอดแว่นเนี่ยว่าเบิ่งสายตา
ไอ้ลองถอดแว่นมั้งก็ได้
เป็นเบื้อง
เอ้ย
โอ้ เอาลองใส่อีกเบิ้งใส่อีกเบิ้ง
คืออลิสมันเนี่ยเนาะ
ครับผมอ่ะโอเค ขอบคุณมากครับลุงต้อยครับ
ลุงต้อยครับ
ต้อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม